สวัสดีครับ ผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการจัดทรงรถนะครับ จัดทรงรถเป็นยังไงนะครับ จัดทรงรถก็คือเวลาเราจอดรถนะครับ เราจอดชิดฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ จอดไม่ตรงเลนจอดเบียดเพื่อนๆนะครับ ก่อนที่เราจะจอดหยุดนิ่งสนิทเราก็ต้องจัดทรงรถให้เราตรง ขนานนะครับ มีช่องว่างระหว่างทั้งสองฝั่งนะครับ ให้เท่ากันให้สมมาตรกันนะครับ เวลาลงก็จะรถเราก็จะลงรถได้อย่างสะดวกนะครับ แล้วก็วิธีการจะเป็นยังไงนะครับ มาดูกันครับ การจัดทรงรถนะครับนะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะงงนะครับ จัดทรงหมายถึงอะไรนะครับ หมายถึงว่าเราพยายามทำรถเรานะครับ ให้อยู่เลนตรงนะครับ ให้อยู่หน้าตรงแล้วก็อยู่ตรงกลางระหว่างคันนะครับอย่างจังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้นะครับ ผมถอยรถมานะครับ มันไม่พ้นนะครับ เพราะว่าด้านท้ายผม มันไม่พ้นนะครับ ทีนี้นะครับ เราจัดทรงยังไงนะครับ โดยการเดินหน้าครับ นะครับ ใส่เกียร์เดินหน้านะครับ เดินหน้าไปครับนะครับ แล้วหมุนพวงมาลัยนะครับ หมุนพวงมาลัยให้ตั้งตรงนะครับ ทีนี้เราจะเห็นนะครับว่ามีช่องว่างนะครับ มีช่องว่างนะเริ่มมีช่องว่างแล้วนะครับเราก็นะครับใส่เกียร์ถอยครับ นะครับ ดูดีๆนะครับ ตอนที่ถอยถ้าเราไม่คืนพวงมาลัยใช่ไหมครับรถเราจะเฉียดหาเขาใช่ไหมครับดังนั้นนะครับเราต้องคืนพวงมาลัยนะครับ คืนพวงมาลัยให้ตรงก่อนครับนะครับ หมุนซ้ายมาครับ แล้วก็ค่อยๆดูนะค่อยๆดูเห็นไหมครับ พอเราหมุนพวงมาลัยคืนมานะครับ เราจะค่อยๆตรงเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่เรียกว่าการจัดทรงนะครับ นะครับ พอเราดูนะครับว่า รถเราขนานกับเส้นนะครับ ขนานกับเส้นนะครับ แล้วก็คืนพวงมาลัยให้ตรงครับนะครับ คืนพวงมาลัยให้ตรงครับปึ๊บนะครับ ทีนี้นะครับ เราขนานกับเส้นตรงฝั่งนี้ด้วยไหม นะครับ เราก็ดูว่าเราขนานไหมนะครับฝั่งนี้ไม่ขนานนะครับ เราก็หมุนพวงมาลัยไปขวานิดนึงครับนะครับ ดูครับ ดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ มีกล้องถอยหลังนะครับ ก็สังเกตดีๆนะว่าเส้นเรานะครับ สีฟ้าเนี่ยกับสีขาวนะครับ มันขนานกันไหมนะครับ มันไปในทางเดียวกันไหมนะครับ รถบางคันนะครับ จอมันโค้งก็จริงนะครับ แต่เราดูเส้นนะครับ เส้นมันโค้งแต่มันโค้งขนานไปด้วยกันไหมอันนี้ก็สังเกตดีๆนะครับทีนี้นะครับ เรามาดูฝั่งซ้ายครับ ฝั่งซ้ายเริ่มได้แล้วนะครับพอเริ่มได้แล้ว เรามาดูฝั่งขวาครับ ฝั่งขวาก็เริ่มได้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับ พอเริ่มได้แล้วทำไงครับ เราคืนพวงมาลัยให้ตรงครับนะครับ พอคืนพวงมาลัยตรงนะครับ เราก็ถอยมาตรงๆเลยครับนะครับ ถอยมาตรงๆเลยนะครับ เราดูฝั่งซ้ายนะครับ เราดูฝั่งซ้าย นะครับ ฝั่งซ้ายโอเคแล้วนะครับ ฝั่งขวาโอเคแล้วนะครับ อันนี้คือเราจัดทรงนะครับ จัดทรงคือให้รถเรานะครับ ตรงนะครับ ตรงกับเส้นนะครับ ทำให้รถเรานะครับ ตรงกับเส้นนะครับ เส้นสีฟ้านี่คือ ขนาดของรถเรานะครับ เราก็จัดทรงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือรถเรานะครับ ขนาน กับด้านฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ จัดทรงรถก็คือการเรานะครับ ปรับรถนะครับ ขยับเขยื้อนรถนะครับขยับรถนะครับ ให้เรานะครับ อยู่ตรงกลางเลนนะครับ หรืออยู่ตรงกลางระหว่างรถ ฝั่งซ้ายกับรถฝั่งขวานะครับ ก็คือเราตอนแรกถ้าเราขับรถมานะครับ เราถอยมานะครับ ถอยมาจากฝั่งไหนก็ไม่รู้แหละนะครับ พอถอยมาปุ๊บเราอาจจะชิดฝั่งซ้าย ชิดฝั่งขวานะครับ แต่ทีนี้นะครับ เราจะทำยังไงนะครับ เราก็ต้องจัดทรงนะครับ จัดทรงคือการให้นะครับ รถของเรานะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ เวลาเราจัดทรงเนี่ยนะครับ วิธีการจัดทรงนะครับ ถ้าเราชิดฝั่งซ้ายนะครับ เราก็เดินหน้าหมุนพวงมาลัยนะครับ เดินหน้านะครับ แล้วหมุน เราชิดฝั่งซ้ายนะครับ เดินหน้าหมุนพวงมาลัยนะครับ ออกไปทางขวานะครับ พอออกไปทางขวาปุ๊บ แล้วก็ถอยตรงๆเข้ามาครับนะครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับปุ๊บ แล้วก็ถอยตรงๆนะครับ นี่คือการจัดทรงนะครับ ถ้าเราชิดฝั่งขวาล่ะนะครับ เราก็เดินหน้าซ้ายครับ เดินหน้าซ้ายปุ๊บหักออกไปปุ๊บ แล้วตั้งตรงนะครับ พอตั้งตรงแล้วถอยมาตรงๆครับ อันนี้คือการจัดทรงนะครับ ถ้าเราชิดฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะครับ ก็เป็นวิธีนะครับ จัดทรงให้รถเราอยู่ตรงกลางระหว่างคันทั้งสองข้างนะครับ เวลาเราถอยมานะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับ เราเดินหน้าไปก่อนนะครับ เดินหน้าไปนะครับ ตั้งตรงนะครับ พอตั้งตรงเสร็จแล้วเราถอยมา อันนี้ก็เป็นการจัดทรงเหมือนกันนะครับ ก็คือเราก็ ทำให้นะครับรถเราอยู่ตรงกลางระหว่างซ้ายกับระหว่างขวา ให้อยู่ตรงกลางมากที่สุดนะครับ วิธีนี้นะครับก็ใช้สำหรับ เราเข้าไปจอดนะครับ แล้วเรา ไม่มั่นใจนะครับ ว่าเราชิดฝั่งไหนเกินไปหรือเปล่านะครับ เราก็อาศัยกระจกมองข้างนะครับ เทียบดูนะครับ ช่องว่างระหว่างฝั่งซ้ายนะครับรถเรา ขอบรถเรานะครับ กับรถฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ มีช่องว่างขนาดไหนนะครับ เรามาดูฝั่งซ้ายครับ ฝั่งซ้าย ตัวถังรถเรานะครับ กับรถที่จอดฝั่งซ้ายนะครับ มีช่องว่างขนาดไหนนะครับ เราก็เอามาเทียบกันนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ถ้าช่องว่างเท่ากันก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ มีรถที่มีกล้องมองหลังนะครับ ก็ใช้เส้นนะครับ ใช้เส้นนะครับในการกะกล้องมองหลังก็ได้ครับ โดยการเส้นสีฟ้าของเรานะครับ ให้ขนานกับเส้นที่เขาตีไว้ข้าง ตรงพื้นนะ ให้มันขนานกันนะครับ อาจจะทับพอดีหรือว่าอาจจะเหลื่อมหน่อยก็ไม่เป็นไรครับพี่ตั้มทำไมมันถึงเหลื่อมล่ะนะครับทำไมมันไม่ตรงครับอาจจะ กรณีอย่างนี้นะครับที่มันไม่ตรงนะครับ มันมีหลายกรณีหลายสาเหตุนะครับ แล้วแต่ปัจจัยต่างๆครับ บางทีรถคันที่เขาจอดไม่ตรงเส้น รถคันข้างๆเขาเบียดเรามานะครับ มันก็เราถึง ฝั่งขวาเขาเบียดเส้นมานะครับ ฝั่งซ้ายเขาออกไปฝั่งซ้ายสุดเลยนะครับเขาไปเบียดเส้นฝั่งนู้นนะครับ ทีนี้เราอยู่ตรงกลาง ถ้าเราจะเอาตรงกลางเส้นเลยนะครับ มันก็จะเบียดฝั่งขวาไปบางทีเราเปิดประตูไม่ได้นะครับ เราก็ต้องเบียดมาฝั่งซ้ายหน่อยนึงนะครับ โดยใช้รถด้านข้างเป็นกะระยะนะครับ แต่เราก็ต้องอย่าค่อมเส้นนะครับ อย่าไปจอดค่อมเส้นเพื่อให้เราอยู่ตรงกลางระหว่างรถสองคัน อันนั้นก็ไม่ได้นะครับ สมมุตินะครับเราจอดค่อมเส้นนะครับ ถ้าเกิดรถฝั่งซ้ายเขาออกไปแล้วเขาทำธุระเสร็จแล้วเขาออกไปปุ๊บรถคันหลังที่เข้ามาเขาก็จะหาว่าเราจอดล้ำเส้นจอดไม่เป็นจอดไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้เราก็ต้องเผื่อด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับ เราจอดล้ำเส้นนะครับ ไม่ได้นะ เราต้องอยู่ในเส้นนะครับ ต่อให้เขาเบียดมาฝั่งนี้นะครับ เราก็ต้องเถิบมาฝั่งซ้ายหน่อยนึง แต่ห้ามเลยเส้นครับ ห้ามเลยเส้น เพราะว่าเราก็ต้องเผื่อรถคันข้างหน้าที่คันนี้ ไม่ว่าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาที่เขาออกไปนะครับ ถ้ามีรถคันหนึ่งเข้ามาปุ๊บถ้าเราไปล้ำเส้นเขานะครับเขาก็จะหมั่นไส้เรานะครับ อาจจะทำร้ายรถของเราได้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ก็จอดให้อยู่ในเส้นก็พอนะครับ จะเบียดนิดเบียดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ แต่ขอให้เราอยู่ในเส้นนะครับ จัดทรงให้ดีๆนะครับ ก็ลองเอาวิธีจัดทรงนี้ไปลองดูนะครับ การจัดทรงนะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่ต้องเรียนรู้นะครับ เพื่อในการเข้าซองได้อย่างง่ายดายนะครับ วิธีการจัดทรงนะครับจะช่วยให้เพื่อนๆมือใหม่นะครับ เข้าซองได้ง่ายมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆบางคนมัวแต่พะวงว่าต้องเข้าทีเดียวนะครับ เข้าซองทีเดียวนะครับ แล้วก็ต้องได้เลยนะครับ ถึงจะเป็นแบบมืออาชีพนะครับ แต่จริงๆไม่ครับ บางสถานการณ์ บางกรณีบางเคสนะครับ ไม่จำเป็นต้องเข้าครั้งเดียวแล้วได้เลยนะครับ บางทีต้องอาศัยการยกรถแล้วก็การจัดทรงนะครับ การจัดทรงจะช่วยให้เพื่อนๆนะครับ เข้าซองได้อย่างง่าย ๆนะครับ เพราะว่าการจัดทรงนะครับจะเป็นการตั้งรถให้ตรงนะครับ เป็นการขยับรถนะครับจากซ้ายไปขวาหรือว่าจากขวามาซ้ายนะครับทำให้รถตรงนะครับ เมื่อรถตรงซองนะครับ เราจะขยับยังไงก็ได้ครับ เดินหน้าทางเราไม่ต้องแทบไม่ต้องหมุนพวงมาลัยนะครับ เมื่อรถเราตั้งตรงนะครับ เราถอยตรงๆเข้ามาเลยนะครับ เมื่อถอยตรงๆเข้ามาเลยนะครับ เราก็ดูแค่กระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับ กระจกมองข้างฝั่งขวานะครับ แค่นั้นเองนะครับ เราไม่ต้องไปพะวงว่าต้องหมุนอะไรยังไงต้องไปดูกระจกมองข้างไม่ต้องครับนะครับ เราก็แค่ถอยนะครับ แล้วก็ดูรถ ว่าทั้งสองข้างเนี่ยนะครับ มันขนานกับเราไหมนะครับ มีช่องว่างระหว่างฝั่งขวากับฝั่งซ้ายเนี่ยเท่ากันไหมนะครับ ถ้าไม่เท่าเราก็โยกรถเราก็จัดส่งให้เข้าที่เข้าทางครับ ไม่ต้องไปกังวลนะครับว่าโอ้โหพี่ตั้ม มันต้องครั้งเดียวแล้วได้เลยนะครับ ต้องเป๊ะ ไม่ครับ ต่อให้เป็นผมผมก็ไม่ได้ครั้งเดียวเป๊ะนะครับ แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่กรณีแล้วแต่เคสต่างๆ ที่เราจะเจอนะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบครั้งเดียวตลอดไม่ครับเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ครับ ไม่ต้องไปกังวลว่าโอ้โหคนนี้เขา หมุนซ้ายหมุนขวาก็จะเข้าได้ไม่เป็นไรครับ เราเข้าได้แบบของเรานะครับ เราเข้าได้แบบที่รถเราไม่ต้องไปคู่รถคันข้างๆเราเข้าได้แบบที่ไม่เกิดอุบัติเหตุ ดีที่สุดแล้วนะครับเพื่อนๆมือใหม่ไม่ต้องกังวลนะครับแรกๆอาจจะยากหน่อยนะครับ ฝึกบ่อยๆครับ ลองฝึกลองทำดูครับ ลองจัดทรงที่บ้านดูครับ ลองเข้าลองหมุนเดินหน้าถอยหลังนะครับ เดินหน้าหักขวาปุ๊บนะครับ แล้วถอยหลังตรงๆนะครับ ลองดูครับ ง่ายๆครับ อันนี้ง่าย ๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นวิธีที่ผมมาแนะนำเพื่อนๆนะในการจัดทรงรถนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ไม่มากก็น้อยนะครับ ลองเอาไปฝึกดูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการจัดทรงรถนะครับ ก็เอามาแบ่งปันเอาเทคนิคเอาความรู้มาแบ่งปันนะครับ เอาประสบการณ์ที่ผมมีมาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ขับรถยังไม่ค่อยแข็งนะครับ ก็ต้องลองฝึกไปเรื่อยๆนะครับลองหัดลองทำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เป็นครับไม่ยากครับทุกอย่างต้องฝึกต้องหัดนะครับ ทุกอย่างเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้นะครับ ทุกอย่างเป็นทักษะนะครับ ทักษะหมายความว่าคือการเรียนรู้นะครับ ถ้าเราเรียนรู้แสดงว่าเราต้องทำได้นะครับ ถ้าเราทำได้แสดงว่าทุกคนอื่นก็ทำได้นะครับ ดังนั้นถ้าคนอื่นทำได้ เรามือใหม่เราก็ต้องทำได้เหมือนกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ